ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวยนายตัวร้ายที่รักตอนที่180บังเอิญพบกัน ชุยหังชะงักงันทันทีในสถานที่นี้ยังมีใครที่ในรู้จักตัวเองได้เข้ามาหาตัวเองได้ คิดอย่างถี่ถ้วนไปรอบหนึ่งถึงคนที่ได้พบเจอเขามีไม่มีกี่ตัวเลือก ควรจะเป็นพวกครูฝึกเวิร์นเผิงที่ตอนนั้นเรียกตัวเองว่าพี่สะใภ้ หรือว่าจะเป็นคนที่ตอนนี้ตัวเองไม่ค่อยกล้าจะเผชิญหน้าเท่าไหร่ซ่งไข่ ถ้าเป็นคนอื่นเขากลับไม่อะไรด้วยถึงยังไงตอนนั้นพวกเขาก็แซวเรียกตัวเองว่าพี่สะใภ้แล้ว แต่ถ้าเป็นซ่งไข่เขาก็วางตัวไม่ถูกมากๆแล้ว ตัวเองยังเคยพูดกับเขาตัวเองเพิ่งจะกลับมาโสดไม่อยากจะรีบหาคนใหม่ขนาดนั้น แต่เวลานั้นซ่งไข่ก็รู้ว่าที่จริงตัวเองมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วเพียงแค่ตัวเองไม่อยากยอมรับก็เท่านั้น ตอนนี้ตัวเองคบกับหลูจื้อแล้วถ้าซ่งไข่มาเห็นตัวเองภาพแบบนั้นคงจะอึดอัดใจกันมากน่าดู ถึงแม้ว่าในยามปกติซ่งไข่จะโทรเขาเป็นบางครั้งบางคราแต่ว่าตัวเองก็ไม่เคยเป็นฝ่ายโทรหาซ่งไข่มาก่อน อาจจะได้ไม่ระแวงกันมั้งในเมื่อปฏิเสธคนเขาไปแล้วก็ไม่ต้องปรากฏตัวต่อหน้าคนเขาอยู่ตลอดจะได้ไม่ทำให้คนเขาเข้าใจผิดอะไร เขาไม่ใช่คนที่อยากจะพิสูจน์ว่าตัวเองมีเสน่ห์มากอะไรแบบนั้นถึงแม้ว่าแบบนั้นไม่พอจะคบกันได้แล้วก็ไม่หวังให้คนที่ตัวเองชอบไปคบกับคนอื่นก็คือต้องการใช้กำลังอยากจะได้มาใช้คำพูดคลุมเครือให้ความหวังอีกฝ่ายแต่กลับไม่สามารถทำตามสัญญาได้ ชุยหังรู้สึกว่านิสัยแบบนั้นดูจะต่ำช้าทีเดียว เขารีบลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้าแต่ว่าความเจ็บปวดอยู่ด้านหลังทำให้เขาต้องสูดหายใจเข้าผ่อนลมให้สงบลง เดิมทีหลูจื้อคนนี้ก็ใหญ่โตกว่าคนอื่นอยู่แล้วยังต้องการ3 ครั้งติดต่อกันไม่คิดให้ตัวเองมีชีวิตแล้วจริงๆคิดว่าอีกครู่เดียวอาจจะเป็นซ่งไข่ที่เข้ามาเขาก็รีบเร่งแต่งตัวอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเขาก็ก้มมองดูพื้นมีอะไรตรงไหนผิดปกติหรือเปล่า ยังดีที่เมื่อครู่นี้พวกเขาไม่ได้สร้างขยะไว้เยอะเกินไปนอกจากกล่องข้าวที่ตัวเองทิ้งไปตอนกินข้าวเที่ยง เก็บกวาดทุกอย่างเรียบร้อยเขานั่งตัวตรงอยู่บนเตียงแซงทำเป็นสงบนิ่ง หลูจื้อมาถึงแล้วในมือหิ้วกล่องข้าวคนที่ตามเขามาข้างหลังเป็นซ่งไข่อย่างที่คิดจริงๆครูฝึกซ่งสวัสดีครับชุยหังรีบลุกขึ้นยืนทันที แต่ว่าเขาเพิ่งจะลุกขึ้นยืน ก็รู้สึกปวดร้าวจากด้านหลังขึ้นมาความเจ็บปวดแบบที่เอามือไปนวดคลึงให้ทุเลาลงไม่ได้ ทั้งหมดนี้หลูจื้อเป็นคนทำทั้งนั้นครั้งแรกก็ดูเด็ดเผ็ดมันขนาดนี้ยังมีของหล่อลื่นอะไรพวกนั้นอีก เขาซูฮอกตัวเองแล้วว่าฝืนทนมาได้อย่างไร ซ่งไข่เอ่ยขึ้นเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ เข้ามาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับครูฝึกซ่งวันนี้คุณไม่มีงานยุ่งเหรอครับชุยหังเอ่ยถามอย่างมีมารยาท ซ่งไข่พินิจมองดูไปรอบๆห้องก่อนจะเอ่ยต่อโอเครีบกินข้าวเถอะเมื่อกี้ฉันเจอหลูจื้อซื้อของข้างนอกพอดีถามเขาก็เลยรู้ว่านายมา จากนั้นก็เลยตามเขาเข้ามาดูนายสักหน่อย อ๋อขอบคุณครับครูฝึกซ่ง ชุยหังเอ่ยรับ ไม่เป็นไรรีบกินข้าวเถอะซ่งไข่บอกไป หลูจื้อหยิบอาหารขึ้นมาแล้ววางบนโต๊ะ ชุยหังเดินเข้าไปดูทั้งหมดเป็นพวกเมนูผักแถมยังไม่มีพริกอีกด้วย ดูท่าว่าเขาจำคำพูดของตัวเองเมื่อครู่นี้แล้ว เวลานี้ถ้าให้เขากินเผ็ดจะเป็นการทำร้ายเขาจริงๆแล้ว เขาค่อยๆนั่งลงอย่างช้าๆพอด้านหลังสัมผัสกับม้านั่งก็ยังคงไม่สบายมากๆอยู่ดี หลูจื้อเห็นท่าทางของเขาก็อดจะลอบยิ้มไม่ได้ ชุยหังคิดเวลานี้นายเป็นตัวการสำคัญแท้ๆยังมีหน้ามาหัวเราะอีก สีหน้าซ่งไข่ดูแปลกๆไปเล็กน้อยเขาต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วรู้ว่าทำไมตอนชุยหังนั่งถึงเป็นแบบนั้น หลูจื้อถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของพวกนายฉันไม่ควรยุ่ง แต่ว่าในเมื่อทำไปแล้ว ก็ต้องรับผิดชอบ เวยเยนายตัวร้ายที่รัก ตอนที่181ความสุขอยู่ทางซ้าย ชุยหังตะลึงซ่งไข่ไม่ควรพูดประโยคนี้ขึ้นมาหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นยังอยู่ตรงหน้าหลูจื้ออีก แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมองรูปลักษณ์ของหลูจื้อก็ไม่ควรที่จะรังเกียจเลย พวกเขาเคยพูดถึงปัญหาของตัวเองแล้วใช่ไหม ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงไม่ปรากฏตัวอยู่ที่นี่ด้วยกันหรอก หลูจื้อเอ่ยบอกผมจะรับผิดชอบเรื่องนี้แน่นอน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนสองคนจะได้อยู่ด้วยกันดูแลทนุถนอมกันให้ดีแล้วชุยหังยังต้องกลับไปไหมซ่งไข่เอ่ยถาม หลูจื้อเอ่ยตอบกินข้าวเสร็จก็กลับแล้วคนในห้องพักยังห่วงอยู่ โอ้ นายกินเลยไม่ต้องสนใจฉันแค่แวะมาดูซ่งไข่เอ่ยบอก ชุยหังรู้สึกว่าเมื่ออยู่ที่นี่เขาต้องระมัดระวังบ้าง โดยเฉพาะนั่งข้างหลังตรงนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบาย เขาเหลือบไปมองที่หลูจื้อพร้อมกับบ่นเล็กน้อยแต่หลูจื้อยังคงยิ้ม วางใจเถอะไม่มีพริกหลูจื้อเอ่ยบอก ชุยหังอยากจะไปปิดปากส่งไข่เสียจริงแต่ไม่มีทางที่จะพุ่งไปตรงหน้าส่งไข่ได้เลยหมดหนทางแล้วจริงๆกองทัพต้องเดินด้วยท้องกินข้าวก่อนแล้วค่อยว่ากัน แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มุมมามเพราะว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยจำเป็นต้องรักษาภาพลักษณ์บ้าง ตอนกินข้าวเที่ยงเหมือนคนหิวโซ ตอนนี้ทำไมเหมือนลูกแมวล่ะหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังชื่นชมความคิดของหลูจื้อจริงๆอยู่ต่อหน้าคนอื่นไม่ต้องเปิดเผยตัวตนก็ได้ไหม ซ่งไข่รู้สึกประหม่าเล็กน้อยแล้วพูดขึ้นอาจจะรักษาภาพลักษณ์ไง แต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่ใช่คนมีภาพลักษณ์อะไรจะรักษาทำไมภาพลักษณ์หลูเอ่ยบอก ได้เลยหลูจื้อนายชนะอีกแล้ว ชุยหังคิดในใจแต่ไม่ได้พูดอะไร เรื่องกินก็สำคัญพวกนายคุยเรื่องของพวกนายไปเถอะฉันจะทำเป็นไม่ได้ยิน ชุยหังรู้สึกอิ่มมากหลังจากกินอาหารเสร็จ จากนั้นหลูจื้อเอ่ยบอกไปกันเถอะฉันไปส่งนาย ได้ชุยหังเอ่ยตอบ หลูจื้อนี่ นายจะรีบไปส่งฉันทำไมกัน ถึงฉันบอกว่ากินเสร็จแล้วจะกลับแต่ไม่ใช่แบบนี้รีบเกินไปไหม เขาจะมาไม้ไหนอีกไม่เข้าใจความคิดเขาเลยจริงๆ ซ่งไข่ยิ้มแล้วพูดขึ้นไม่เป็นไรครั้งหน้าพวกนายยังมีโอกาสเจอกันอีก ชุยหังอารมณ์ดีขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้ดูเหมือนคนพูดหน่อย ชุยหังที่นั่งอยู่บนรถกำลังมองออกไปด้านนอกถึงจะเป็นช่วงเย็นแต่ที่นี่ฟ้ามืดตอนค่ำดังนั้นยังมองเห็นอะไรได้ชัดเจน เมื่อกี้จู่ๆก็เกิดเรื่องขึ้นแล้วเจอกับผู้กองซ่งเขามาช่วยฉันฉันถึงมีเวลาไปส่งนายหลูจื้อเอ่ยบอก อ้องั้นนายต้องกลับไปขอบคุณเขาแล้วชุยหังเอ่ยตอบ หลูจื้อเอ่ยตอบฉันขอบคุณไปแล้วฉันดูไม่ใช่คนแบบนั้นเหรอ ชุยหังไม่ลังเลที่จะตอบกลับอันนี้ก็ไม่รู้สิหลูจื้อเหยียบเบรกแล้วดับรถจากนั้นก็มองมาที่เขา มีอะไรชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อเอ่ยตอบนายเห็นป่าทั้งสองข้างทางไหม เห็นสิแล้วยังไงต่อชุยหังไม่เข้าใจความหมายของหลูจื้อ หลูจื้อโน้มนัวไปข้างหน้าเอ่ยถามนายพูดอีกทีสิ ฉันจะจับนายกดที่นี่เลย เชื่อไหม ชุยหังรู้สึกประหม่าอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้ยังเจ็บข้างหลังอยู่เลยเขายังจะกล้าคิดอีก เขายกมือทั้งสองข้างขึ้นมาปิดปากอย่างรวดเร็วเพื่อบอกว่าจะไม่พูดไร้สาระอีกหลูจื้อสตาร์ทรถใหม่จากนั้นทั้งสองคนก็ขับรถไปบนท้องถนนอย่างราบรื่น เพราะระยะทางไม่ใกล้เลยชุยหังจึงอยากนอนหลับ เขาเอนตัวนอนลงบนเบาะมือทั้งข้างวางอยู่ด้านข้างอย่างเป็นธรรมชาติ แต่จู่ๆมือซ้ายของเขาก็ถูกฝ่ามืออุ่นกุมไว้ เขาจึงตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าหลูจื้อขับรถไปด้วยมือข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกุมมือเขาไปด้วย ดวงอาทิตย์เคลื่อนตัวไปยังทิศตะวันตกแสงแดดไม่แรงอีกต่อไปภายใต้แสงแดดที่แสนอบอุ่นนี้ใบหน้าของหลูจื้อเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่พึงพอใจ ภาพตรงหน้านี้ทำให้ชุยหังใจลอย ที่แท้ความสุขของเขาก็อยู่ใกล้ตัวเขาเหลือเกิน ช่อง Ma Fang Si เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่182เวินเผิง ชุยหังไม่เคยชอบการนั่งรถเขาคิดว่าการเดินทางครั้งนี้นานเกินไปแต่ตอนนี้เขาหวังว่าถนนเส้นนี้จะยาวขึ้นกว่านี้ อย่างไรก็ตามช่วงเวลาดีๆมักผ่านไปเร็วเสมอ รถมาถึงหน้าประตูมหาวิทยาลัยโพลเทคนิคหลูจื้อมองไปทางชุยหังพร้อมเอ่ยบอกถึงแล้ว นายควรกลับได้แล้ว นายก็กลับไปรายงานตัวได้แล้ว ตอนกลับก็ขับรถดีๆล่ะชุยหังเอ่ยตอบหลูจื้อยิ้มอยู่ใต้แสงอาทิตย์ฟันขาวสะอาดนั้นช่างดูดีเหลือเกิน จากนั้นเขาก็โน้มตัวไปจูบชุยหังและพูดว่านายไปเถอะฉันจะรอดูนายเข้าไปก่อน ถ้างั้นฉันไปแล้วพูดจบจะลงรถไป เดี๋ยวก่อน หลูจื้อเหมือนคิดอะไรออกจึงเรียกเขาไว้ จากนั้นเขาเดินผ่านเบาะนั่งไปแล้วเดินไปหยิบถุงจากเบาะด้านหลังขั้นมาในถุงมีอาหารว่างอยู่มากมาย นายเอาไปกินด้วย หลูจื้อเอ่ยบอก ชุยหังเส้นดำขึ้นหน้าแล้วเขาไม่ใช่ผู้หญิงนะถึงใช้สิ่งนี้ ในเมื่อเขาซื้อมาแล้วถือเป็นน้ำใจของเขาก็รับไว้เถอะ กลับไปเถอะฉันถึงกองทัพแล้วจะบอกนาย หลูจื้อพูดขึ้นอีกครั้ง ชุยหังพยักหน้าและลงจากรถไปอย่างไม่ค่อยเต็มใจถึงแม้ถ้าเดินเขาจะแปลกไปหน่อยแต่ก็ค่อยๆเดินไปที่ประตู หลูจื้อมองชุยหังเดินไปที่ประตูแล้วหันกลับมาโบกมือให้เขาจากนั้นจึงค่อยๆขับรถกลับไป ระหว่างที่เดินผ่านระเบียงไม้เลื้อยยาวของโรงเรียนมีชายหญิงคู่หนึ่งได้ดึงดูดสายตาของชุยหัง เพราะว่าผู้ชายคนนั้นสวมชุดทหารเหมือนกับของหลูจื้อแต่ยศของเขาต่างกัน ชุยหังพยายามหลีกเลี่ยงแต่เหมือนจะไม่เนียน ผู้หญิงนั่งบนตักของผู้ชายผู้ชายคนนี้ดูเงอะงะเล็กน้อยไม่รู้ว่าจะเอามือทั้งสองข้างวางไว้ตรงไหนแต่ลำตัวช่วงบนนั้นตั้งตรงมาก บอกตามตรงเป็นภาพที่ดูตลกเสียจริง เมื่อเห็นชุยหังเดินมาผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่กลับกินขนมในมือต่อ ความจริงชุยหังอยากจะเดินผ่านไปเลยแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับพูดกับชุยหัง เพลงรักทะเลตะวันตก ชุยหังตะลึงผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นคนในคณะเขาไม่อย่างนั้นจะรู้เรื่องที่เขาเคยร้องเพลงรักทะเลตะวันตกได้ยังไง เขาหันไปมองผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กสาขาธุรกิจการเดินเรือถึงจะดูคุ้นเคยแต่นึกชื่อไม่ออก หวัดดี ชุยหังตอบอย่างมีมารยาท ทหารคนนั้นที่ถูกผู้หญิงนั่งทับไว้โผล่หน้าออกมาแล้วยิ้มให้กับชุยหัง พี่สะใภ้ ชุยหังรู้สึกอายกับคำเรียกนี้อีกแล้วอยากให้เขารีบหุบปากเสียจริง คนนั้นก็คือเวินเผิงคนที่วันนั้นดื่มเยอะแล้วมาคว้ามือเขาแล้วพูดเรื่องแปลกๆกับตัวเอง สวัสดีครับครูฝึกเวิร์น ชุยหังเอ่ยตอบด้วยความประหม่า เวินเผิงลุกขึ้นยืนเกือบทำให้ผู้หญิงที่นั่งบนตักเขาตกลงไป เธอไม่เป็นไรนะ เวินเผิงเอ่ยถาม ชุยหังอดไม่ได้ที่จะยิ้มกับท่าทางตลกๆของเขาทั้งสองคน แต่ความเจ็บปวดฉับพลันจากด้านหลังทำให้รอยยิ้มของเขาหยุดลงอย่างรวดเร็ว ทำไมนายเรียกเขาว่าพี่สะใภ้ล่ะ ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยถาม เวินเผิงเอ่ยตอบ เธอไม่เข้าใจอะไรไม่ต้องมาถาม แน่นอนว่าคำตอบนี้ยังคงเหมือนเมื่อก่อน บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าครั้งหน้าอย่าเรียกผมว่าครูฝึกเงิน เวินเผิงบอกกับชุยหัง อ้อโอเคงั้นวันนี้คุณพักเหรอ ทำไมเขาได้พักแต่หลูจื้อกลับมีเรื่องต้องทำเยอะไปหมดล่ะ เวินเผิงเอ่ยตอบ เดิมทีวันนี้ไม่ได้ลาพักหรอก แต่ผู้หมวดหลูไม่สิ ตอนนี้เป็นผู้กองหลูแล้วเซ็นวันลาให้ผมน่า หลูจื้อ แล้วงานของคุณใครเป็นคนทำ ชุยหังเอ่ยถาม เรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการดูแลของผมหรอกเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีผู้กองหลูก็ไปดูด้วยตัวเอง ไว้นายตัวร้ายที่รักตอนที่183ไม่มีใครไปเลย ชุยหังเข้าใจในทันทีว่าทำไมวันนี้หลูจื้อถึงยุ่งมากมายขนาดนี้เขาให้วันหยุดกับเวินเผิงแต่กลับไม่ให้ทหารคนอื่นไปทำสิ่งที่เวินเผิงต้องทำแต่กลับไปทำด้วยตัวเอง ผู้นำแบบนี้หาไม่ง่ายเลย เขากลับไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องทางนี้เลย ความจริงแล้วเขาคงไม่อยากเอาหน้า มองท่าทางของเวินเผิงควรจะชินกับท่าทางแบบนั้น ชุยหังไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วที่จริงหลูจื้อเป็นคนค่อนข้างใจดีแม้ว่าภายนอกจะดูมีกฎมากมายแต่เขากลับห่วงใยผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวเอง เพราะเหตุนี้เขาจึงเป็นที่ต้อนรับ พี่สะใภ้จะไปไหนเหรอเวินเผิงเอ่ยถาม ชุยหังมองไปทางหญิงสาวที่อยู่ด้านข้างเขาไม่อยากพูดอะไรต่อหน้าเธอ เวินเผิงจะคบกับผู้หญิงคนนี้ได้นานแค่ไหนก็ไม่รู้ เขาไม่ต้องการให้คนที่โรงเรียนรู้ความสัมพันธ์บองเขากับหลูจื้อ ถึงจะมีสาววายแต่ก็ไม่ได้มีอยู่ทุกที่ ชุยหังเอ่ยตอบออกไปเดินเล่นนะพวกคุณคุยกันต่อเถอะผมกลับหอพักก่อน โอเคลาก่อนพี่สะใภ้เวินเผิงเอ่ยบอก ชุยหังไม่รู้เหมือนกันว่าเวินเผิงซื่อบื้อหรือว่าสายตาสั้น เมื่อเห็นเขาห้ามไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นถามคำถามเขาแบบนั้นบางทีเขาอาจจะไม่พูดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชุยหังกับหลูจื้อออกมาก็ได้ ตอนที่เขาอยู่กับหลูจื้อก็เหมือนว่าจะไม่เคยเปิดตัวให้คนนอกรับรู้ นอกจากซ่งไข่เหมือนว่าจะไม่มีใครรู้อีก เมื่อกลับถึงหอพักทุกคนอยู่ที่นั่นแต่ทางเดินกลับเงียบมาก วันนี้มีอะไรหยุดเหรอชุยหังเอ่ยถาม พวกเขาเห็นชุยหังกลับมาจึงเอ่ยถามเหลาอู่ นายไปไหนมากันแน่ พวกเรายังคิดเลยว่านายไปดูการแข่งขันที่วิทยาเขตหลัก ไม่ใช่ฉันไปที่อื่นพวกเขายังไม่กลับมาเหรอชุยหังเอ่ยถาม ทั้งเฉิงเอ่ยตอบยังใครจะไปรู้ว่าจะกลับมาตอนไหนดีแล้วที่พวกเราไม่ได้ไปไม่อย่างนั้นก็เสียเวลาไปทั้งวัน ชุยหังเอ่ยบอกนี่เป็นครั้งแรกที่คณะเราได้เข้ารอบชิงชนะเลิศเสียเวลาหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก นายเป็นหมาโสดตัวหนึ่งจะกลัวอะไรล่ะ ทั้งเฉิงเอ่ยตอบเหลาอูฟังนายพูดแบบนี้ นายไม่ใช่หมาโสดเหรอ ใช่ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับนายล่ะ รีบกลับจากสอบปฏิบัติ นายไปไหนกันแน่ไม่ใช่ว่าไปออกเดทกับผู้หญิงคนไหนนะทั้งเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังอธิบายไม่ใช่จริงๆ ก็แค่ออกไปเที่ยวเตร่ข้างนอกทั้งวันไม่ใช่ว่าพวกนายอยู่แต่ในหอกันหมดนะ ใช่ไม่งั้นจะให้ไปที่ไหนทั้งเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยถามแล้วโจเฉวียนไม่ได้มาชวนพวกนายไปดูแข่งบาสเกตบอลเหรอ มานะ แต่พวกเราไม่ชอบขยับตัววังเฉียงตอบอย่างเป็นธรรมชาติ ชุยหังพูดไม่ออกเท่าไหร่ก่อนจะเอ่ยพวกนายทำไมไม่รู้จักทำกิจกรรมกับคนอื่นบ้างเดี๋ยวคนอื่นจะรู้สึกไม่ดีกับพวกเรา426นะ ไม่ดีก็ไม่ดีสิไม่ไปดูแข่งบาสแล้วทำไมล่ะวังเฉียงเอ่ยตอบ ชุยหังเอ่ยบอกจุดสำคัญคือไม่ใช่เป็นการให้เกียรติส่วนรวมหรือฉันมีธุระพวกเขาก็รู้ แต่พวกนายอยู่หอพักไม่ได้ทำอะไรเลยให้พวกนายไปก็ไม่ไป พูดแต่ว่าไม่ไป ถ้างั้นห้องเราก็ส่งตัวแทนไปคนหนึ่งก็ได้นี่ ไม่ชอบขยับตัวไง ช่างมันเถอะนะ เจ้าหลินก็เอ่ยบอก ชุยหังไม่รู้จะพูดอะไรแล้วถึงตอนนี้จะเกลี้ยกล่อมพวกเขาไปแต่การแข่งขันก็จบไปแล้ว เวลาไม่สามารถย้อนกลับไปได้ครั้งหน้าค่อยคุยกันใหม่ เขาปีนขึ้นไปบนที่นอนจากนั้นก็นอนหงาย ข้างหลังยังรู้สึกไม่ค่อยสบายแต่อยู่ต่อหน้าคนมากมายเขาก็อายที่จะถอดกางเกง ในที่สุดหลูจื้อก็ส่งข้อความมา ฉันถึงแล้วนายถึงหรือยัง ฉันต้องถึงแล้วสิเมื่อกี้เจอเวินเผิงด้วย นายบอกเขาด้วยว่าอย่าพูดเพ้อเจ้ออีกชุยหังตอบกลับ ไม่เป็นไรเขารู้ข้อสำคัญนี้หลูจื้อดูเหมือนไม่กังวลเลยถ้างั้นก็ดี หลูจื้อยังส่งข้อความกลับมาอีกยังเจ็บข้างหลังอยู่ไหม